เนื้อคู่ของคุณเป็นคนแบบไหน ฉบับคนทั้งเจ็ดวัน อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเวลาดูดวงคงหนีไม่พ้นการถามถึงลักษณะเนื้อคู่ว่าจะเป็นแบบไหน รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร อยู่ด้วยกันแล้วจะแฮปปี้มีความสุขดีไหม วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่ค้างคาใจให้กับคุณสาวๆทุกคนค่ะ วันจันทร์เนื้อคู่ของคุณ คนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นคนที่ดูสุขุม แล้วก็จะมีอำนาจ ลักษณะค่อนข้างซีเรียส เอาจริงเอาจังกับชีวิตค่ะ และด้วยความที่เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง จึงทำให้เป็นคนที่หาเงินเก่ง เรียกได้ว่าเป็นคนที่ร่ำรวยคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ วันอังคาร เนื้อคู่ของคุณเป็นคนสนุกสนาน มีอารมณ์ขันค่ะ เป็นคนที่เรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีค่ะในกลุ่มเพื่อนๆ และมักจะเป็นที่รักของคนอื่นเสมอ เขาจะเป็นคนที่สามารถทำให้คุณยิ้มได้ และแฮปปี้ตลอดเวลาด้วยค่ะ วันพุธ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างชอบงานสังสรรค์ และอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง ถึงจะติดเที่ยวติดเพื่อนแต่ก็รักคุณมาก บางครั้งเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่เอาแต่ใจเล็กน้อย ดื้อนิดๆค่ะ แต่เขาก็มีความรับผิดชอบสูง และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณให้ดีที่สุดค่ะ วันพฤหัสบดีเนื้อคู่ของคุณเป็นคนรักการผจญภัย ชอบการเล่นกีฬา อะไรที่ทำให้ตัวเองตื่นเต้น ท้าทาย แล้วก็ผาดโผน ถ้าหากนี่คือภาพยนตร์เขาก็จะเป็นพระเอกหนุ่มสุดป๊อปที่สุดในเรื่องค่ะ เขาชอบที่ดูแลคุณ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้คุณดูแลเขาเช่นกันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ เนื้อคู่ของคุณเป็นหนุ่มติส มีนิสัยรักอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่คิดดี จิตใจดี และรักคุณอย่างจริงจังแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนรักการท่องเที่ยวชอบออกเดินทางไปท่องยังที่ต่างๆ แล้วก็มีความกระฉับกระเฉง มักจะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ อีกทั้งเขายังเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เนื้อคู่ของคุณภายนอกเป็นคนที่สุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนเจ้าชายเย็นชาค่ะ แต่ลึกๆในจิตใจเขามีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ รวมถึงบางครั้งก็มีความเป็นเด็กอยู่นิดๆค่ะ ถือเป็นความแตกต่างที่น่ารัก ซึ่งเขาอาจแสดงออกให้คุณเห็นแค่คนคนเดียวเท่านั้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จับคู่ดูวันเกิดของเรากับคนที่แอบปิ๊งกันหรือยัง ถ้าใครมีแฟนแล้ว พออ่านแล้วไม่ตรงก็อย่าเพิ่งตกใจแล้วรีบไปหาแฟนใหม่กันนะคะ บางสิ่งบางอย่าง บางความสัมพันธ์ต้องอาศัยเวลาปรับจูนซึ่งกันและกัน ความรักถึงจะยังราบรื่นและยาวนานค่ะ แล้วดีอย่าลืมกดแชร์ให้แฟนดูนะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ